ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้คุณผู้ชมก็เลยทราบเลยว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรใช่ไหมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Niya Talk สวัสดีค่ะ สำหรับในบ่ายวันอังคารนะคะที่ 6 มกราคม 2558 นะคะสำหรับ Niya Talk วันนี้เนี่ยเราจะสดกันทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ช่วงบ่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมได้ถ้าคุณผู้ชมชมอยู่วันอังคารที่ 6 นี้คือหมายความว่าชมสดอยู่นะคะซึ่งแน่นอนที่สุดใครที่ชมสดอยู่ตอนนี้ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเจ้าตัวนี้ค่ะอยากได้วิลล่าน่ารักเนุ เป็นตัวแมสคอตที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราจะคุยกันซึ่งผู้ชมเห็นคร่าวๆในช่วงต้นรายการก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าเราจะคุยเรื่องของงานปัญจักสีลัตโลกที่มาแข่งที่จังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งรายละเอียดแล้วก็นี่แมสคอตนะคะของงานนี้นะคะจะแจกเพียง2ท่านผู้โชคดีเท่านั้นติดตามกันในช่วง Talk in Trend ค่ะว่ากติกาจะว่ายังไงนะคะต้องดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ร่วมสนุกกันขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราไม่ว่าจะเป็น 88 Land and House Hillside ภูเก็ตกับเงื่อนไขดีๆสิทธิพิเศษกว่า 300,000 บาทที่ตอนนี้มอบให้ 5 หลังเท่านั้นจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะแล้วก็โกปี้ชามค่ะกาแฟโกปี้บ้านเราเนี่ยนะคะผสมกับชาซีลอนแบบชนิดชงสำเร็จ 3 in 1 แล้วแถมแคลอรี่นะ 0% ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยด้วยดื่มได้ไม่จำกัดไม่ต้องกลัวอ้วนสุขภาพดีอีกต่างหากนะคะและนั่นคือผู้สนับสนุนใจดีของเราส่วนช่วงแจ้งทั่วทิศกับนิตยาวันนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดวันเสาร์นี้จะเป็นวันเด็กแห่งชาติหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็จัดกิจกรรมวันเด็กกันนะคะแต่ว่ามีที่ไหนบ้างที่เขาส่งข่าวมาจัดที่ไหนอย่างไรนะคะรายละเอียดแต่ละที่แตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันในช่วงแจ้งทั่วทิศกับนิตยานะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือหลายคนทราบดีว่าตอนนี้มีนักร้องดังระดับโลกมาเยือนภูเก็ตเรามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีแต่ละท่านก็จะมีภาพแตกต่างกันออกไปแต่มีอยู่ภาพหนึ่งที่นิตยาประทับใจมากๆนั่นคือนักร้องสาวคนนี้เธอไปที่ไหนแล้วเธอทำอะไรทำไมถึงดูน่าประทับใจเหลือเกินไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงแจ้งทั่วทิศกับนิตยาค่ะ
คุณรู้ไหมว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเขามีหน้าที่อะไร
สอดส่องการปฏิบัติงานของรัฐในจังหวัดให้บริการกิจการบ้านเมืองที่ดี
พบว่าละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ
ติดตามการปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เปิดเผยและโปร่งใส
ติดตามตรวจสอบหน่วยงานของรัฐในจังหวัดภูเก็ต
ท่านก็ช่วยได้ค่ะ ช่วยเป็นหูเป็นตา พบความผิดปกติหรือการทุจริตแจ้งเบาะแสได้ที่ 089-908-1901 และ 076-219-900
ธรรมาภิบาลสร้างสังคมแห่งความโปร่งใสเพื่อสังคมไทยปลอดทุจริต
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ต
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบนเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก 88 Land and House Hillside ภูเก็ต บ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า 300,000 บาท จำนวนจำกัดเพียง 5 หลังถึง 31 มกราคมนี้ 88 Land and House Hillside ภูเก็ต โดย Land and House โทร 076 521 888
เกอเกียรติยิ่งใหญ่กึกก้องโลก ปัญจักสีลัตชิงแชมป์โลกครั้งที่ 16 ชมการต่อสู้ของนักกีฬาระดับโลกกว่า 45 ประเทศทั่วโลก กับสุดยอดศิลปะการต่อสู้ที่โลกกล่าวขาน 7-17 มกราคม 2558 ณ โรงยิมเนเซียมเทศบาลนครภูเก็ต ส่งแรงใจเชียร์ไทยสู่ความเป็นเลิศ กีฬาปัญจักสีลัตพร้อมกันณจังหวัดภูเก็ต